สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับนี้ที่อยู่ในช่อง ซันชูก้าไกรเดอร์ศรีราชานะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการทำฟาร์มชูก้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะเริ่มทำฟาร์มชูก้าหรือว่าอยากจะเลี้ยงชูก้าหลายๆตัวแล้วเริ่มทำฟาร์มนะครับ ผมขอย้อนไปก่อนนะครับ สมัยที่ผมเริ่มเข้าวงการชูก้าไกรเดอร์ศรีราชานะครับ ผมคิดว่าการเลี้ยงชูก้าไกรเดอร์อาจจะเป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมหรือว่าสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้นะครับ ก็เลยมีการซื้อชูก้าหลายๆตัวนะครับ จากหลายๆฟาร์มครับมารวมกันก็อาจจะคิดว่าชูก้านั้นมีราคาที่สูงระดับหนึ่งในตอนนั้นนะครับ ก็เลยเลี้ยงชูก้าหลายๆตัว แล้วก็ซื้อผลไม้ทีหลายๆเขาเรียกอะไรหลายๆกิโลหรือว่าหลายๆกล่องนะครับมาให้ชูก้านะครับ ก็อาจจะลดต้นทุนในส่วนของเรื่องผลไม้สมัยก่อนชูก้านั้นมีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยครับ เพราะว่าคนเลี้ยงชูก้าสมัยนั้นมีน้อยครับ แล้วก็ชูก้านี้จะต้องอาจจะนำเข้าจากต่างประเทศก็อาจจะมีนะครับ แล้วก็ทำให้ราคาชูก้าที่อยู่แถวตามงานเกษตรหรือว่าตามงานต่างๆนะครับ มีราคาที่แพง สมัยนั้นที่ผมเริ่มเลี้ยงชูก้าก็เป็นช่วงที่ผมกำลังศึกษาอยู่ในช่วงมหาลัยนะครับ ก็มีราคาสมัยนั้นก็ถือว่ามีราคาที่แบบแพงแล้วนะในสมัยที่ผมเริ่มเลี้ยงนะครับ สมัยนี้ราคาชูก้าอาจจะถูกลงเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยทำไมฟาร์มชูก้าหลายๆฟาร์มถึงเลิกเลี้ยงกันนะครับ เมื่อก่อนมันมีเยอะจริงครับฟาร์มชูก้าหลายๆคนก็อยากจะทำสมัยนี้ครับราคาผลไม้หรือว่าราคาหนอนหรือว่านมพวกอาหารเสริมต่างๆครับมีราคาที่สูงขึ้นและราคาชูก้าถูกลง ผมคิดว่าการที่ราคาชูก้าลดลงอ่ะมันมีหลายปัจจัยนะครับ ผมขอไม่พูดถึงเรื่องการส่งออกไปประเทศต่างๆที่บางประเทศอาจจะส่งออกไม่ได้ทำให้ราคาชูก้าถูกลงอะไรประมาณนี้ผมจะไม่ขอพูดนะการขายในประเทศไทยดีกว่าชูก้าครับในประเทศไทยก็จะมีหลายๆฟาร์มที่เป็นฟาร์มใหญ่หรือเป็นฟาร์มย่อยก็มีหลายๆฟาร์มครับเพื่อนๆอาจจะรู้จักฟาร์มไหนก็แล้วแต่นะครับทีนี้ชูก้าฟาร์มแต่ละฟาร์มก็ที่ผมคิดนะอาจจะมีการเลี้ยงดูที่คล้ายๆกันนะครับอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวแต่ว่าทิศทางเดียวกันก็คือแข็งแรงสมบูรณ์อะไรประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ตอนนี้คิดว่าจะเริ่มเลี้ยงชูก้าหรือว่าจะทำฟาร์มชูก้าขอให้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับปัจจุบันกลุ่มขายชูก้านั้นมีหลายกลุ่มมากครับทุกคนเข้าถึงได้หลายทางมากเลยทั้ง Facebook TikTok หรือว่า YouTube นะครับสามารถขายชูก้าได้หมดเลยแต่ว่าอาจจะผิดกฎไหมอันนี้ก็อาจจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงในการขายนะครับแต่ผมจะมาขอพูดถึงเรื่องการประมูลกลุ่มชูก้านะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีนะครับ กลุ่มประมูลชูก้าครับทำให้ชูก้าตัวนั้นนะสามารถขายออกได้แน่ๆเลย เช่น ถ้าเพื่อนๆไปซื้อชูก้าเพื่อนๆก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจหรือว่าลังเลในการซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการประมูล ทุกคนที่ bid หรือว่าทุกคนที่ใส่ราคาไป ถ้าไม่มีคน bid ต่อเราก็จะเป็นเจ้าของทันทีใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าราคาชูก้านั้นมีการประมูลที่ถูกลงหรือว่าราคาต่ำลงนะครับ ก็ทำให้การประมูลครั้งต่อๆไป หรือว่าเพื่อนๆที่มีชูก้ามาประมูลนะครับทำให้ราคาชูก้าถูกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันนะครับ กลุ่มที่ขายชูก้านั้นนะครับ แทบไม่มีแล้วครับ ส่วนมากก็จะเป็นการประมูลกันมากกว่า เพราะว่าทุกคนอยากได้ราคาถูก ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยากได้ชูก้าที่มีราคาถูก เพราะว่าอาจจะได้สีราคาที่แบบว่าสีสวยๆแต่ราคาไม่ต้องจ่ายแพงนะครับ ทุกคน ทีนี้ข้อดีมันมีแล้วใช่ไหมครับผมจะมาขอพูดถึงข้อเสียแล้วกัน ที่ทำให้ชูก้าราคาถูกลงอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ทำฟาร์มชูก้าครับบางฟาร์มถึงกับต้องปิดตัวลงเลยนะครับ เพราะว่าราคาชูก้านั้นอ่ะมีราคาต่ำลงมาก แล้วก็การเขาเรียกอะไร ค่าใช้จ่ายมันไม่สอดคล้องกับลูกชูก้าหรือว่าผลผลิตที่ได้นะครับ ก็เลยมีการเลิกเลี้ยงกันไปหลายคนมากเลย ทุกคนก็เลิกแบบว่าเริ่มขายชูก้าที่มีเป็นฟาร์ม แล้วก็ค่อยๆทยอยขายไปนะครับ หรือแม้กระทั่งบางฟาร์มนะครับ เริ่มแจกชูก้าเลยก็มีนะครับ แบบว่าลดรายจ่ายของฟาร์มตัวเองนะครับ บางทีขายไม่ออกเป็นสีแบบเริ่มต้นสี normal สี white face อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็เริ่มจะแบบว่าประกาศหาบ้านแจกชูก้าอะไรก็มีแบบนี้นะครับ ผมเลยอยากให้เพื่อนๆที่จะคิดอยากจะทำฟาร์ม หรือว่าอยากจะหารายได้เสริม ลองคิดทบทวนดีๆก่อนนะครับว่ามันสมควรที่จะลงทุนหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆชอบว่าชูก้ามันเป็นสัตว์น่ารักอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่องซันชูก้าก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ